ครับ ผมเด็กชายแทนสกุลมัทวานุกูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหกเลขที่เจ็ด วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบทดสอบ เรื่องตรรกศาสตร์ จงใช้ตารางหาค่าความจริงเพื่อตรวจสอบว่า P และ วงเล็บ R ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลหรือเป็นนิเสธกันกับ Q แล้ว P หรือ หรือ R หรือไม่ ขั้นตอนแรกเราก็จะสร้างตารางนะครับ มีตัวแปรทั้งหมดสามตัวแปรนะครับ ก็คือ P Q แล้วก็ R ผมจะให้ P เป็นจริง จริง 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 แล้วก็เท็จ เท็จ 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 ส่วน Q เป็นจริง จริง เท็จ เท็จ จริง จริง เท็จ เท็จ ส่วน R เป็นจริง เท็จ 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 เริ่มแรกนะครับ เราก็จะให้ เราก็จะทำ R ก็ต่อเมื่อ Q จริงก็ต่อเมื่อจริงจะได้จริง เท็จก็ต่อเมื่อจริงจะได้จริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จจะได้ เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จจะได้จริง จริงต่อก็ต่อเมื่อจริงก็จะได้จริง เท็จก็ต่อเมื่อจริงก็จะได้จริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จจะได้เท็จ และเท็จก็ต่อเมื่อเท็จจะได้จริง ต่อไป P และ วงเล็บ R ก็ต่อเมื่อ Q จริง เอ่อ จริง และจริงจะได้จริง จริงและจริงจะได้จริง จริงและเท็จจะได้เท็จ จริงและจริงจะได้จริง เท็จและจริงจะได้เท็จ เท็จและจริงจะได้เท็จ เท็จและเท็จจะได้เท็จ เท็จและจริงจะได้เท็จ ต่อไป คือ Q แล้ว P Q แล้ว P T จริง จริงแล้วจริงได้จริง จริงแล้วจริงได้จริง จริงแล้วเท็จได้จริงเท็จแล้วจริงได้เท็จ เท็จแล้วจริงได้เท็จ จริงแล้วเท็จได้เท็จ จริงแล้วเท็จได้เท็จ เท็จแล้วเท็จได้จริง เท็จแล้วเท็จได้จริง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Q แล้ว P หรือ R จริง จริง หรือจริง ได้จริง จริง หรือเท็จได้จริง เท็จหรือจริงได้จริง เท็จหรือเท็จได้เท็จ เท็จหรือจริงได้จริง เท็จหรือเท็จได้เท็จ จริงหรือจริงได้จริง จริงหรือเท็จได้จริง เพราะฉะนั้นนะครับ เราดังนั้นจะสรุปได้ว่า P และวงเล็บ R ก็ต่อเมื่อ Q นิเสธกับ Q แล้ว P หรือ R ขอบคุณครับ